ทุกคนขาดูค่ะ <laughs> เครื่องในหมูทุกคนมาทั้งยวงเลยทุกคน โหยวันนี้จูนอยากกินค่ะไอ้นี่ปอดทุกคนปอด หัวใจ แล้วก็ตับ โอ้ย เยอะ ส่วนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ หลอดลมเนาะหลอดลมค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนวันนี้จูนจะทำต้มเครื่องในค่ะ ทุกคนค่ะ เปิดน้ำไล่เลือดในปอดค่ะทุกคนค่ะ ปอดก็ได้เป็นสีแบบนี้เนาะทุกคนเนาะก่อนที่เราจะมาหั่นแล้วต้มค่ะ มันจะได้ไม่เป็นสีคล้ำๆค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สีสวยสวยล้างเสร็จก็พร้อมลงต้มค่ะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิงเนาะทุกคนดับกลิ่นค่ะ แล้วก็รากผักชีจูนจะต้มแบบนี้ไปก่อนค่ะ เอาทุกอย่างใส่ให้หมด แล้วก็ต้มแค่เกลือนะทุกคนนะ ต้มแค่เกลือค่ะ ตับบางส่วนค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใส่เกลือแล้วก็ต้มค่ะ ทุกคนค่ะ ต้มจนกว่าจะสุกแล้วค่อยเอามาหั่นค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกเลยแล้วกันเนาะสุกเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ จูนเปลี่ยนหม้อค่ะทุกคน <laughs> หม้อไซส์ 28 ไม่พอต้องเปลี่ยนเป็นไซส์ 32 ค่ะ ทีนี้จูนก็จะเอามาล้างนะทุกคนแล้วก็ให้หั่นแล้วก็ต้มอีกแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรอีกค่ะ ทุกคนค่ะ สุกแล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเนาะแล้วก็มาต้มอีกรอบค่ะ ต้มครั้งนี้ก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ จูนหั่นเสร็จเรียบร้อยพร้อมต้มค่ะทุกคนค่ะ ต้มเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็ใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เราจะไปกินแบบนี้กับน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าตักไปทำเป็นต้มแซ่บก็ได้ค่ะ ทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน เข้มข้นนัวมากค่ะ